ก็ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยว้าว dude มาใช้ในตรงนี้เนี่ยโอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับช่อง NEO GAMING นะคุณผู้ชมนะครับหรือว่าช่องบ้าๆที่ให้มากกว่ารอยยิ้มเหมือนโอฮาน่านี่คุณผู้ชมไม่ใช่นะครับเดี๋ยวกัน
จึงปังมากนะ
กำลังหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำเออมันจบไปเลย อืมสวัสดีครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักครับ LawaBux ร้านที่โคตรเยี่ยมมีบริการเติม Robux ให้เลือกสรรมากมายและกด game pass เกมต่างๆ หากท่านสนใจก็กดลิงก์ใต้ล่างสิครับรออะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมเซิร์ฟเวอร์มันเขียนผิดหรือเปล่าวะ <laughs> กราฟิกฮัลโหลโอเคนะครับซึ่งในวันนี้นะคุณผู้ชมก็เป็นวันเกิดผมพอดีนะครับวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคุณผู้ชมนะครับก็อยากจะขอให้ทุกคนนะครับเออนะครับคือวันนี้นะครับผมจะมา spoil นะครับแล้วก็จะมาแบบ อวยพร เอฟ ซี เรานะครับที่แบบดูเรามันเนิ่นนานนะครับให้แบบมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขนะคุณผู้ชมเออนะครับเออจริงๆแล้วมันเป็นวันเกิดกูกูต้องมาอวยพรด้วยวะ <laughs> กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันสลับกันหรือเปล่าวะซึ่งในวันนี้นะคุณผู้ชมนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับดูเออ spoil ไปแล้วก็มีความสุขในคลิปนี้ไปนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งก็ King Legacy นานๆทีนึงเนี่ยนะครับเราจะทำคลิปทีนึงนะครับคลิปประมาณเดือนนึงเนี่ยจะมีประมาณ สองสาม คลิปไม่อาจจะเป็นสี่คลิปอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะเพราะว่า Sneak Peek เนี่ยมีแค่เดือนละประมาณ สองสาม ครั้งนี่นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าพี่แกเนี่ยนะครับหรือว่าพี่เบคของเราหรือว่าคุสมาหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับที่เป็นตัวตึงบุเรงนองของ King Legacy เนี่ยนะครับจะทำการนะครับโพสต์ Sneak Peek หรือว่าจะบอกอัปเดต Announcement ประกาศตอนไหนนะคุณผู้ชมนะครับแต่ก่อนเริ่มเลยขอนี้ก่อนเลยแล้วกันคือเราไม่ได้สุ่มผลมานานแล้วคือเราเนี่ยเล่นแต่ Blox Fruits เนาะเราไม่ได้สุ่มผลนานแล้วนะคุณผู้ชมนะครับช่วงนี้ก็อาจจะพี่อาจจะหายไปบ่อยหน่อยนะครับแต่ก็แน่นอนแหละครับว่าพี่จะกลับมาลงคลิปให้บ่อยๆเหมือนเดิมนะซึ่งก็ love you นะครับเออเฮ้ยโอเค กูดูกูจะได้ผลดีซะแล้วเดี๋ยวลองสุ่มเป็น gem ครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมดีว่าได้เท่าไหร่นะครับเราได้ gem มาละเราสุ่มไปเลยคุณผู้ชมมาอุ้ยใน uncommon ได้ผลก็ผลกากอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ยเอโลตอนนี้เรามาที่โลกสองแล้วคุณผู้ชมนะครับก็เป็น Second Sea เนาะโอเคนะครับก็โอเคเดี๋ยวพี่จะขอพูดอย่างนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมอาจจะมีหลายคนนะคุณผู้ชมที่คิดว่า King Legacy เนี่ยนะครับเอออาจจะมีการแบบเลิกทำไปแล้วนะครับหรือว่ามีการที่แบบไม่อัปเดตแล้วนะครับอันนี้พี่ต้องพูดก่อนนะครับว่ามีมีหลายคนใครจะงงมากนะครับคือรวมถึงพี่ด้วยว่า King Legacy เลิกอัปเดตแล้วหรอ King Legacy ไม่ได้เลิกอัปเดตนะคุณผู้ชมเออฟังให้ดีนะครับ King Legacy ไม่ได้เลิกอัปเดตนะคุณผู้ชมนะครับแต่แค่ว่าตอนนี้เนี่ยอัปเดตมันไม่มีไม่มีไม่ค่อยมีอะไรที่มันน่าคืบหน้าหรือว่าน่าเห็นนะตอนนี้นะคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ที่หน้าของ King Legacy นะคุณผู้ชมนะครับเป็น Discord ของอ่าก่อนหลักเลยนะคุณผู้ชมนะครับก็โอเคนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับในหน้าของ Sneak Peek เนี่ยคุณผู้ชมคืออุ้ยไม่ไม่ขอแบบย้อนไปก่อนได้ไหมคือในหน้าเกมอัปเดตเนี่ยคุณผู้ชมเราผ่านมานานมากนะคือเราอัปเดตล่าสุดเนี่ยคือเนี่ย สี่จุดห้าจุดสาม เว้ยซึ่งมันเดือนมกรา เดือนมกราวันที่สิบหกอ่ะคุณผู้ชมคือนานมากนะคุณผู้ชมคือต้นเดือนเลยนะครับคือโคตรนานจริงนะครับเนี่ยนานมากเดี๋ยวนะน่าจะมาก่อนนั้นด้วยนะเอาจริงแล้วเอ้ยวันที่สิบสามอ่ะคุณผู้ชมใช่ปะสิบสามนะครับน่าจะมานั่นแหละคุณผู้ชมคืออัปเดตครั้งที่แล้วนะครับคืออัปเดตที่วันที่สิบสามนะครับของเดือนมกราคมเลยนะคุณผู้ชมนะครับคือนานมากนะคุณผู้ชมเนี่ยวันศุกร์ที่สิบสามมกราเนาะซึ่งตอนนี้ครับผ่านมาสองเดือนและจะสามเดือนแล้วคุณผู้ชมตอนนี้คือผ่านมาสองเดือนกับโอ้โหประมาณประมาณกี่วันวะน่าจะ หกเจ็ด วันมั้งคุณผู้ชมนะครับประมาณสองเดือนละนะครับก็สิบ เจ็ดสิบกว่าวันได้แล้วคุณผู้ชมที่เราไม่ได้รอเล่นอัปเดตใหม่นะครับตอนนี้ซึ่งปกติเนี่ยนะครับเขาจะอัปเดตประมาณเดือนนี้ไม่ก็เป็นเดือนหน้านะครับซึ่งจากที่ผมคาดเดาเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะอัปเดตประมาณเดือนหน้านะเพราะว่า King Legacy เนี่ยปล่อยอัปเดตมาโคตรนานเลยนี่คือนานมากคือคืออันนี้คือนานจริงนะครับปกติ King Legacy อัปเดตนานอยู่แล้วแต่คืออันนี้ก็นานแหละอันนี้คือนานเลยอ่ะเพราะว่ามันผ่านมาจะสองเดือนสามเดือนแล้วนะคุณผู้ชมอ่ะอย่างล่าสุดนะคืออันนี้นะคุณผู้ชมนะครับอัปเดตสี่ใช่ไหมอัปเดตสี่ก็จะเป็นวันเออเดือนสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ผ่านมาสักพักเนี่ยคุณผู้ชมสองเดือนนะครับประมาณสองเดือนเนาะก็จะเป็นนี่นะครับ อัปเดต สี่จุดห้า นะครับก็ใช้เวลามาสองเดือนนะครับซึ่งปกติอ่ะเดือนนี้ต้องอัปเดตแล้วแต่คือ ก็ท่านคุซาม่าถ้าฟังอยู่แล้วครับก็ <laughs> นะครับผมรออัปเดตท่านอยู่นะคุณผู้ชมนะครับเออผมอยากเล่นอัปเดตใหม่ละตั้งแต่ทำเผ่ามิงตื่นไปเนี่ยกูไม่รู้จะทำอะไรในชีวิตแล้วแม่งทำโคตรยากเลยโอเคดูนี่ดีกว่าคุณผู้ชมนี่คือ last sneak peek of this month นะครับก็คือ sneak peek เดือนสุดท้ายเอ้ย sneak peek สุดท้ายของเดือนนี้นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาลง sneak peek ทุกทุกเดือนนะคือแต่ว่าลงไม่ได้เยอะนะคุณผู้ชมนะครับก็อันนี้เป็น sneak peek สุดท้ายของเดือนนี้นะโอเคก็จะมานี้นะคุณผู้ชมนี่อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอซูมชัดๆนะคุณผู้ชมนะครับนี่มันเหมือนอะไรครับเนี่ยมันมีเหมือนปืนปะเหมือนปืนนะเหมือนปืนเลยคุณผู้ชมเหมือนกับแบบท่าถือปืนเหมือนคาเก้าแปดคาแปดเก้าอย่างเงี้ยหรือว่าคาห้าเก้า หกเก้าอะไรพวกนี้คุณผู้ชมกูพูดอะไรเนี่ยโอเคเหมือนเป็นปืนนะครับแล้วก็เหมือนจะยิงอะไรบางอย่างเป็นกระสุนออกไปซึ่งมันคือปืนหรือคือดาบวะน่าจะเป็นปืนนะผมว่าแล้วก็มันมีไฟนะคุณผู้ชมเหมือนจะเป็นการยิงปืนปะนะครับยิงออกไปแล้วมันระเบิดตุ้มอ่ะเหมือนแบบเหมือนแบบยิงบอมมาคุณผู้ชมเหมือนยิงระเบิดอะนะครับซึ่งมีเอฟเฟกต์ไฟอะไรเยอะแยะหมดเลยว่ะซึ่งนี่น่าเป็นปืนนะถ้าให้ดูเนี่ยคือมันคือปืนแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคนดูดูนะครับมันคือปืนแน่ๆนะผมว่าเนี่ยอันนี้มันคือปืนแน่นอนอ่ะคุณผู้ชมใช่เลยคือปืนนะครับมีเอฟเฟกต์อะไรอลังการมากเลยนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นปืนหรือว่าเป็นดาบฟีนิกซ์หรือว่าเป็น <laughs> ผลไฟฟีนิกซ์หรือว่าเป็น Phoenix Fire หรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมนะครับเออแต่บอกเลยนะครับว่าน่าสนใจมากแล้วก็ข้างบนนี้นะครับพี่ขอแก้นิดจากคลิปที่แล้วนะครับอันนี้คือผลโกนะครับที่คลิปที่แล้วก็พูดไปแล้วว่าผลโกนะครับแต่มีบางคนคิดว่าเป็นผลพาเนาะไม่ใช่ผลพานะเป็นผลโกนะครับแต่พี่แค่อาจจะสื่อผิดนิดหน่อยนะคุณผู้ชมนะอันนี้ผลโกหรือว่าเป็นผลเงินผลทองอะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งในอัปเดตหน้าก็จะมีให้เล่นกันเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับมีปืนใหม่ใช่ไหมแล้วก็มีผลโกนะครับแล้วก็มีเอ่ออะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้นะครับ โดยรวมแล้วก็น่าจะมีผลใหม่เข้ามาผลหนึ่งแน่ๆว่ะคุณผู้ชมนะครับ ผลใหม่เข้ามาผลหนึ่งแน่ๆครับ แล้วก็อาจจะมีเป็นแบบ object อะที่มันแบบเพิ่มเข้ามานะคุณผู้ชมนะครับในอนาคต ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่มันแบบน่าตื่นตาตื่นเต้นตื่นเต้นขนาดไหนนะคุณผู้ชมนะครับเอาละครับก็ต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่า King Legacy นะครับตอนนี้ผ่านมา สอง เดือนแล้วนะคุณผู้ชมนะครับยังไม่อัปเดตเลยคุณผู้ชมนะครับจะเข้าเดือนที่ สาม แล้วก็ยังไม่อัปเดตเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งพี่คิดว่าน่าจะอัปเดตประมาณเดือนหน้าเนี่ยน่าจะอัปเดตแล้วถ้ามัน delay ไปเช้านี้น่าจะเป็นอัปเดตที่โคตรใหญ่นะคุณผู้ชมนะครับแต่คิดว่าเดือนหน้าเนี่ยไม่ก็เดือนนี้ประมาณสิ้นเดือนเนี่ยน่าจะอัปเดตได้แล้วนะคุณผู้ชมว่ามันนานมากโอเคนะครับแล้วก็แน่นอนเลยครับว่าคุซาม่าเนี่ยนะครับแจ้งขีนะครับว่ามันคือ sneak peek สุดท้ายแล้วของเดือนนี้ซึ่งอาจจะอัปเดตเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะคุณผู้ชมนะครับเพราะว่า sneak peek อันนี้เอ่อโพสต์วันที่ สิบแปด นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าอัปเดตเดือนนี้หรือเปล่าคุณผู้ชมมีสิทธิ์เหมือนกันนะครับเออก็ต้องรอดูว่าเขาจะอัปเดตเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้า แต่ส่วนรายละเอียดอัปเดตเนี่ยนะครับพี่พูดเลยนะครับว่ามีโคตรน้อยนะครับพี่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างด้วยนะเพราะว่าเขาอัปเดตมา sneak peek คือน้อยมากจริงๆเนาะสำหรับใครที่รอ sneak peek สำหรับใครที่รอเล่น King Legacy อัปเดตใหม่นี้นะครับอัปเดต ห้าจุดศูนย์ เนี่ยนะคุณผู้ชมก็บอกเลยนะครับว่ารอเล่นได้แบบชิลๆเลยกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย see you again ครับอุ้ยว่ายน้ำ
嘘をつくな。いやいやいや、ふざけんなよ。よく見ろよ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 。俺との決着がまだついてねえぞ。